สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ช่อง7สีและบักบู.ทีวี นำคุณผู้ชมติดตามชมการแข่งขันวอลเลย์บอล AVC ครับ 2014 ครั้งที่ 4 จากเมืองเซินเจิ้น สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับทีมไทยพบกับไต้หวันนะครับเป็นแมตช์แรกของการแข่งขันนะครับ โดยการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับไทยประกันชีวิต AIS Mitsubishi Attrage Garnier Light Complete FPF 20 ขนมเยลลี่เจลาตินตราปีโป้กัมมี่แปรงจัดฟันซิสเทมาโอดีกรุงศรี SME ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแฟซ่าเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์โครงการลดพุงลดโรคจากสสส นีเวียเอ็กซ์ตร้าไวท์แอนด์เฟิร์มคิวเทน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าและยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์นะครับ ผ่าน technical timeout ครั้งที่ 1 ไปแล้วนะครับทีมไต้หวันนำทีมไทยอยู่นะครับ8-7 นะครับ ทีมไทยวันนี้เป็นชุดเลือดใหม่ทั้งสิ้นเลยนะครับโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็สร้างทีมนะครับแต่ก็ยังมีพรพันธ์เกิดเปล่ามือเซต แล้วก็วรรณาบัวแก้วครับตัวรับอิสระนะครับ อยู่ในทีมชุดนี้นะครับ ก็มีหัตถยาบำรุงสุขนะครับแล้วก็มี ชัชชุออนโมกศรีนะครับหมายเลข9ครับจับตาดูครับอายุ15ปีครับ ติดทีมชาติชุดนี้นะครับ หมายเลข11วณิชยาหลวงทองหลางนะครับ14จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับพรพันธ์เกิดปาดและอัชราพรคงยศนะครับ แต้มตอนนี้เป็นของ ทีมไทยนะครับไล่มา8-9ครับ ทีมไทยก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับ คาซัคสถานนะครับญี่ปุ่น แมตช์ต่อไปแมตช์ที่2พบคาซัคสถานและวันจันทร์พบกับญี่ปุ่นครับวณิชยาเสิร์ฟครับ สูง1.77 เมตรจากทีมนครราชสีมาครับ แชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาบล็อกได้ไต้หวันบุสิน โดนตะข่ายไปแล้วนะครับ9 เท่านี่ครับอัชราพร โค้ชออสก็ พยายามที่จะผลักดันนะครับสายเลือดใหม่นะครับ สำหรับ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับในการ แข่งขันระดับนานาชาตินะครับ เสิร์ฟต่อเนื่องครับวณิชยา ตีบอลเร็วสวยมากครับทางฝั่งไต้หวันนี่ก็ยังมีตัวหลักตัวเก่งของพวกเขาคือหมายเลข11นะครับ หัวหน้าทีมเฉินวันติงครับ เมตร78 เซนติเมตร บอลเร็วครับ หมายเลข13ของทางด้านไต้หวันนะครับ วานอิซูนะครับ ตีครับจังหวะนี้ โดยชัชชุออน10 เท่าครับเนี่ยครับชัชชุออนโมกศรีครับจากทีมอยุธยาครับ วัย15 ปีนะครับ ตัวตีหัวเสานะครับสายเลือดใหม่ เสิร์ฟดีครับเปิดได้ มือเซตเขาทำงานได้ดีครับหยางยี่เฉินจ่ายไปหัวเสาครับ ดูครับขึ้นหัวเสาแล้วบล็อกคนเดียวครับไม่ได้ครับพนิชยา ไม่ทันแล้วครับนี่ครับเฉินวันติงตัวเก่งของไต้หวันวัย 24 ปี บล็อกได้อีกครั้งหนึ่งครับ ชัชชุออนยังอยู่ครับ นู่นครับโค้งหลังไปครับตีฉลับบล็อกดีครับจังหวะนี้ 11 เท่าครับ อัชรพรเสิร์ฟครับ โอ้โหแม่ตีดีครับเฉินวันติง ดูจังหวะโค้งหลังให้มาครับ เฉินวันติงนี่มือซ้ายอยู่แล้วนะครับตีผ่าบล็อกลงมาเลยครับใส่ทางด้านวณิชยา เปิดได้จังหวะนี้ ไม่เหลือครับ พรพันธ์ได้เซตเน้นๆเลยครับ12 เท่าครับยังสูสีกันอยู่ครับเราต้องให้กำลังใจชมและติดตามลุ้นวณิชยานะครับลุกจากแดนหลัง รับไม่อยู่ครับ โอ้โห เสิร์ฟไม่ข้ามครับ โค้ชของไต้หวันนะครับก็คือนานห่วงจินครับ เฉินจียูครับ ตีเปิดมาได้ดีนะครับ โอกาสของทีมไทยวณิชยานะครับหัวเสา บล็อกได้วัฒนา หาพรพันธ์ตีบอลเร็วมาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับหัตถยาแต่ได้แต้มครับ หัตถยาตัวตีบอลเร็วครับ13 เท่าครับ หัตถยาเสิร์ฟครับ เขาเล่นบอลเร็วบ้างครับไต้หวันแม่บอลล้นไปเล่นจังหวะ2ยังอยู่ครับตัวรับสละต้องเล่นจังหวะนี้ฉลับบล็อกเอาครับโอกาสของทีมไทยวณิชยา รับได้ครับ ต้องมาเซตนอกสนามครับยังอยู่ครับแต้มนี้เหนียววณิชยาอีกครั้งหนึ่ง ทัชไหม ไม่ทัชครับโอ้โหเป็น ไต้หวันนะครับนำ14-13 ครับ ครับไต้หวันเสิร์ฟโดยมือเซตของเขานะครับ ขอไอ้ข้ามไปครับอัชรพรบอลเร็วได้ผลครับ หวนลีติงนะครับตีบอลเร็วมาก เสิร์ฟต่อครับ โอ้โหเสิร์ฟดีเหลือเกินครับแต่ว่าแก้ไขครับ ต่อเนื่องมี แต้มนี้เป็นของไต้หวันนะครับ เอาละครับทีมไทยก็เปลี่ยนเอากติกาแก้วพินนะครับลงไป อีกคนหนึ่งนะครับ เสิร์ฟต่อครับมือเซตเฉินจางจี มือเซตของไต้หวันนะครับเสิร์ฟดีครับ นำอยู่3คะแนนบอลเร็วอ้าวได้แต้มครับ ข้างหน้านี่ครับมี จรัสพรบรรดาศักดิ์ครับเบอร์14ครับ อายุ21ปีครับจากนครราชสีมาครับตัวตีบอลเร็วสูง1.80 เมตรนะครับ พรพันธ์เสิร์ฟครับไล่มา2คะแนน แบบนี้ดูสนุกครับสายเลือดใหม่อ้าวแม่มีเฮงครับพรพันธ์โอ้โห15-16ครับ ผู้ชมก็ได้ติดตามลุ้นได้ติดตามเชียร์นะครับทีมชาติชุดนี้นะครับ AVC ครับเราเป็นแชมป์เก่านะครับ นี่เป็นครั้งที่4ครั้งที่แล้วเราได้แชมป์นะครับชนะจีน จัดทุกๆ2ปีนะครับรายการนี้ แม่นิดเดียวครับ นำ2คะแนนอยู่ครับไต้หวัน 17-15 อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเบอร์11เฉินวันติงกับตันทีมของ ไต้หวันนะครับ เปิดได้ไม่ดีเอ้าแม่นี่ครับไปเกี่ยงกัน เป็นฟรีบอลของไต้หวันบอลเร็วยังอยู่ครับ ต้องแก้ไปก่อนครับโอกาสเป็นของไต้หวันอีกครั้งหนึ่ง เฉินจางจีนั้นได้เซตเน้นๆเลยครับนำ3คะแนนครับ 18-15 ครับนี่ครับเฉินวันติง โค้ชออสต้องขอเวลานอกเลยนะครับ ต้องติวกันหนักหน่อยแล้วครับนี่ถือว่าเป็นเกม ชมกันต่อนะครับมานำไป4คะแนนแล้วครับทางด้านไต้หวัน ตีไม่อ้าวบล็อก ยังอยู่ในแดนของไต้หวันแก้ไขมาวันหน้า บอลหัวเสาครับมาไม่เหลือครับอัชรพร 16-19 ครับเหลือ3คะแนน3นี่คือวันอีซูนะครับ เปิดได้ไม่ดีแต่ว่ามือเซตยังทำงานได้ตีจังหวะนี้บล็อกออกครับ เจ้าเก่าครับเฉินวันติ่ง นำ4คะแนนครับ20-16นะครับ วันอีซูเซิร์ฟ ขึ้นดังเหนียวครับไต้หวันต้องแก้ครับเฉินวันติงแล้วครับวันนาได้พนวันเล่นบอลเร็ว ดูไต้หวัน ยังทำเกมรุกได้ดีอยู่นะครับต้อง under แม่มันไม่ดีแล้วแก้ไขมา อีกครั้งหนึ่งครับ หยอดลองได้ ลุกแดนหลังหยอดบ้างลองได้ครับเฉินวันติงแล้วครับ ก็ต้องแก้เหมือนกันครับไต้หวันตีออกไป เองนะครับ17-20ครับ ตามอยู่3คะแนนครับทีมไทย โอ้โหแหมแน่นอนมากจริงๆครับคนนี้เฉินวันติง จ่ายให้มือซ้ายนะครับ มือเซตของ ไต้หวันนะครับก็คือเฉินยังยีนะครับ ลงไปเสิร์ฟครับ วันติงเสิร์ฟเสิร์ฟใช้ได้ทีเดียวครับ โอ้โหลงหนึ่งๆเลยครับจังหวะนี้ชัชชุออนครับเมตร77เซนติเมตร นั่นแหละครับ เด็ก15ปีครับ หลายๆคนก็ยังอายุไม่เกิน22ปีนะฮะยกเว้นเบอร์1ครับ ตัวรับอิสระวรรณาบัวแก้ว ล้นมาครับอ้าว แม่มีโชคอีกครับไต้หวันวรรณาครับ ขึ้นอีกครั้งหนึ่งวรรณายังเกี่ยวได้แล้วครับต้องแก้ไขโอ้โหตีจากแดนหลังแรงแต่ยังเซตได้ครับไหลหลังมาโอกาส จังหวะ2เลยครับ ยังเป็นของไต้หวันครับโอ้โหลงครับมาตีไปแดนหลังเลยครับ จังหวะบุกเราไม่ได้แต้มโดนจังหวะนี้เลยครับ เฉินจียูครับ ตีมาแดนหลังครับ ตีดีครับ22-18นะครับ บอลเร็วอ้าวแย่งกันครับไต้หวันแย่งกัน เหลือ3คะแนนครับ19-22 ชาจูออนเสิร์ฟครับ เปิดยากนิดนึงแต่ก็ยังได้ตีครับวันนา จ่ายมา นี่ครับ กติกา เหมือนจะล้น โอ้โหตีดีครับ23-19 ครับไต้หวันเล่น เกมรุกหัวเสาได้ดีครับ4คะแนนครับ เฉินจียูครับเสิร์ฟ มาแดนหลังนะครับเปิดได้ นี่ครับล้นโดนไหมครับมาเขาบล็อกได้ไตโอ้โหไต้หวันเหนียวครับ ตีบอลเร็วยังเหนียวอยู่ครับวันนี้ไต้หวันบุกก็ดีเฉินวันติงคอไปแล้วครับโอกาสทีมไทย ขึ้นครับ กติกา เอายังอยู่ครับ กติกาอีกครั้งหนึ่งฉลับมาดีครับ20-23 ครับ โอ้ ไต้หวันขอเวลานอกเลยนะครับ3คะแนนครับก็ยังได้ลุ้นอยู่ในเซตแรกครับ
这要
ก็ตัวเก่าๆก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะทางด้านทีมไต้หวันนะครับ
不要这么看好你在前面吗？
เฉินจียูเบอร์51เฉินวันติงนะครับ13วันอีซูมือเซตเฉินยังจีครับเบอร์8เบอร์5อีก
这个接发球很重要，接发球又哦，接发球怎么处理很重要。
หัตถยาบำรุงสุขเสิร์ฟนะครับตัวตีบอลเร็วสูง1.80 เมตรนะครับหัตถยาเสิร์ฟเอ้า ออกครับมา นิดเดียว ตกใจเหมือนกันนะครับไต้หวัน set point ของไต้หวันนะครับ4 set point ทีมไทยเปลี่ยนตัวนะครับส่ง ยุพาสนิทกลางลงไปครับ มือเซตของไต้หวันเสิร์ฟนะครับ เฉินจางจี อ้าวได้แต้มนี้ครับ เหลืออีก3 set point ครับทีมไทยเสิร์ฟนี้ต้องให้เปิดยากหน่อยครับ ยังมีลุ้นอยู่นะครับ พรพันธ์เสิร์ฟครับ เปิดได้เอาละครับโอกาสเป็นของไต้หวันไม่เหลือครับหัวเสานี่ได้แต้มตลอดครับ ชนะไป 25-21 ครับ จังหวะที่จางขึ้นตีนะครับเต็มๆเลยครับ